โรงเรียนบ้านบากันโต๊ะทิด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล ระดับการศึกษาที่เปิดสอน เปิดทำการสอนการศึกษา 2 ระดับคือ ระดับปฐมวัย คือชั้นอนุบาล 2-3 และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ปัจจุบันจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 38 คน ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 5 คน พนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอนศาสนาอิสลามศึกษาจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน
บริหารงานโดย นายอรรถการ อุสมา
วิธีการบริหารการจัดการคุณภาพการศึกษา โดยใช้หลัก KDD Model KDD Model เป็นโมเดลการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่เน้นกระบวนการพัฒนาทั้งองค์กร และบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพในระดับโรงเรียน นักเรียน และครู โดย KDD ย่อมาจาก K Know รู้ การสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักรู้ในเป้าหมาย วิสัยทัศน์ แนวทางพัฒนาและบทบาทของแต่ละคนในสถานศึกษา การอบรมให้ความรู้ครู การทำความเข้าใจในหลักสูตร แนวทางการพัฒนานักเรียน D Daring กล้าทำ การสร้างความกล้าคิด กล้าลงมือทำ กล้าปรับเปลี่ยน กล้าริเริ่มสิ่งใหม่ๆ โดยไม่กลัวความล้มเหลว เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนอย่างแท้จริง ครูกล้าปรับวิธีการสอน ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ทดลองกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก D Doing ลงมือทำ การลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่องบนพื้นฐานของความรู้และความกล้าที่ได้พัฒนามาแล้ว โดยเน้นการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ มีเป้าหมายชัดเจน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การติดตามผลการพัฒนา การวัดและประเมินผล เป็นแนวทางการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาที่เน้นกระบวนการเรียนรู้และลงมือทำร่วมกันในระดับองค์กร โดยใช้หลัก รู้ กล้าทำ ลงมือทำ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม สร้างคุณภาพให้แก่โรงเรียน นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาอย่างยั่งยืน บริหารจัดการคุณภาพการศึกษาโดยใช้หลัก KDD โมเดล ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดเชิงประจักษ์ ได้แก่ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ มีผลการประเมินอยู่ในระดับ ดีเยี่ยม